แปลกแต่จริง เอาถ้าตาไม่บอกหนูไม่รู้นะนะ เออ ทุกคนมาดู ไม่เคยเห็นหัวปลีออกสาม เออ มีต้นเดียวหน่อเดียว แต่ว่าออกหัวปลีมาสามหัว
กี่หวีก็ไม่รู้
เออ
ลูกมันนะ
ดูดีๆ มีโชคให้ เอาหนูก็ไม่ได้แวะดูสักทีนะตา เออ แต่ว่าไอ้ลำนั้นมีปีเดียวเนาะ เอาตาเห็นนานแล้วเหรอเนี่ย
โอ้ย นานแล้ว
เอ้า ทำไมไม่บอกหนูมั่ง
ก็ไม่ได้เจอกัน
เหรอ
ไม่ค่อยเจอกันแล้ว
โอ้ เออ กล้วยเครือเดียวมีสามหัวเนาะตาเนาะ เนี่ย กล้วยเครือเดียวมีสามหัว ใครคอหวยก็มาดูได้ แล้วออกลูก ลูกแรกเป็นแฝดด้วยนะนะตา
เอาอีกแล้ว
นะ ลูกก็แฝดนะ เออ เดี๋ยวลองซูมดูชัดๆ กัน อุ๊ย ออกลูกแรกก็เป็นแฝด ลูกอย่างใหญ่เลยนะ แฝดสองอัน หัวปลีก็สามหัว อ๋อ มันออกมาตอนแรกก็ไม่เห็นเนาะ
จะเอาไม้มาค้ำมันยังกลัวจะล้ม
เออ ตา ตาเอาไม้มาค้ำไว้มั่งเนอะ แปลกจังเลย กล้วยต้นเดียวมีออกหัวปลีมาสามหัว เนี่ย
จะมีกี่หวีไม่รู้
น่ะ อันนั้นก็หวีเยอะ มันเป็นพันธุ์ เป็นกล้วยพันธุ์ปีหายนะเนี่ยตา บางทีมันจะออกมาเป็นลูกออกมาเลยนะ ไม่มีนั่นหรอก ไม่มีหัวปลีหรอก บางหน่อนะ พันธุ์อันเนี้ย โอ้ ออกเครือมาแล้วมี ไม่รู้ว่าเครือไหน เอ้ย ปีไหนเป็นหวีไหนนะเนาะ อ๋อ หนูไม่ได้มาแหงนดูสักที <laughs> โอ้ ทุกคนมาเอามาคอหวยมาดูได้
ทำนายได้เนาะ
เออ แต่เราไม่ใช่คอหวย <laughs> ถ้าตาไม่เล่าให้ฟังไม่ได้แวะดูนะ น่าผ่านไปผ่านมานะหนูอะ
พิจารณาดูเอา
เออ ตาเห็นนานแล้วเหรอ
เห็นก็เริ่มออกนะ
เอาเริ่มออกมามันก็มี
มันเป็นปุ่มออกมาก่อนอันเดียว
อ๋อ ที่ตอนแรกอะเหรอ
ตอนแรกอะ
โผล่ออกมาหัวเดียว
หัวเดียว
แล้วพอนานเข้ามันออกมาเป็น
มันออกมาเอง
เหรอ โอ้ แปลกจังเลย
ว่าจะหาไม้มาค้ำ
เออ เอามาเลย หาไม้นะ ไม้ที่หนูนั่นน่ะ มาค้ำเข้า
มันจะไม่กลัว
เออ เนาะ
ไว้มันแก่เลย
เออ ตาบอกหวยแล้วทุกคน มาดูได้นะ ที่บ้านหนองน้ำสร้าง